เหนื่อยเปล่าโอ้โหเดินไม่รอเลย
โอ้เหนื่อยดิอาจารย์
ดูดิเหงื่อแตกเลย
อืม
นะ
เป็นไงเหนื่อยไหม
นานๆจะได้เดินป่าที ตอนนี้เนี่ยก็มาถึงยังที่พักนะครับผมระหว่างทางแล้วนะดูดิเหงื่อแตกเลยนะครับพี่ โอ้ไม่ไหวจริงๆเลยนะโอ้โหพี่เชนน่าจะร้อนน่าดูเลยนะ <laughs> ดูจากเหงื่อแล้วน่าจะ โคตรร้อนเลย
อืมใช่เหนื่อยด้วยร้อนด้วยเพลียด้วยไม่ไหวแล้ว
วิ่งไปเองนี่ไม่ไหวไม่หาย
อืมการคิดเอง มันเป็นคอนเทนต์
ไอ้ เสร็จแล้วแป๊บเดียว มามากินข้าวย าวแบบนี้ เข้าไป
นี่กุนเชียงเนี่ย ทุกวันนี้กับเบสจะมากมายเลยนะ
ครับก็บรรยากาศเริ่มที่จะหนาวกันเลยทีเดียวก็เราก็มีไฟตลอดนะครับผมก็คิดว่าในค่ำคืนนี้ไม่น่าจะเย็นเกินไปนะ
สวัสดีครับผมสวัสดี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมวันนี้เจอกับน้องเชนอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ผมก็มากับ แทนนะครับผม
สวัสดีครับผมแทนนะครับจากช่อง The Jungle Boy นะครับทุกคน
อ่าครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้พาอ่าน้องผมอีกคนหนึ่งนะฮะนี่ครับอยู่ด้านนี้เลย
สวัสดีครับ
ครับผมเราทั้งสามคนเนี่ยวันนี้เราจะไปยัง ต้นไทรต้นหนึ่งนะครับก็จะมีแทนเป็นผู้นำทางให้ผมในครั้งนี้นะครับผม
ครับ ครับ
อ่าพี่ๆตอนนี้เนี่ยเรารีบเดินทางเข้าไปดีกว่านะไปไปดีกว่าไหวนะครับโอเคไป
ไปครับ
อ่ะเจอกัน ก็ ขณะนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผม ตอนนี้น่าจะประมาณเที่ยงแล้วนะครับ ขอบอกตรงๆเลยนะครับว่า บรรยากาศร้อนมากๆเลยพี่ๆ ร้อนไหม
ร้อนครับผม
น้องแทนเขาอยู่นู่นเลย
ร้อนมากครับ
โอเคก็ อ่า ส่วนพี่ชายของเราก็อยู่ข้างหลังนู่นเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ร้อนมากเลย สองคนนี้เดินไม่รอกันเลย คือผมเนี่ยตอนนี้เดินมาเหนื่อยมากๆเลยนะครับ อ่า บอกตรงว่า ไม่ค่อยได้เดินป่าเลยนะนานๆจะกลับบ้านทีนะครับผม อุตส่าห์เตรียมความพร้อมเลยฮะกระปุ้งกระเป๋า อ่านานๆได้เดินป่าทีแบบนี้นี่ โอ้ เหงื่อแตกเลยนะครับพี่ๆ ฮะ โอเคเดี๋ยวผมตาม สองคนนี้ให้แบบ ติดๆกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็น ภาระให้กับ แทนแล้วก็ น้องเชนนะครับ เป็นไงบ้างไอ้หนู
ก็ได้เหงื่อครับผม
อ๋อได้เหงื่อนะ
ครับผม
ถ้าไม่ได้เหงื่อนี่ก็แปลกแล้วนะครับ ก็แดดจ้าเลยทีเดียว อ่าตอนนี้เราเลาะอ่า เขาลูกนี้นะครับเป็นเขาสูงพอสมควร ก็เส้นทางนี้ ก็จะเห็นได้ชัดว่า ผู้คนเนี่ยมักจะสัญจร ไปมานะ อ่าผืนป่าแถบนี้ก็จะเป็นป่าแบบ ที่ มีไผ่หนามเยอะซะด้วยนะครับผม เวลาเรา จะ ทำลายนี่ต้องระมัดระวังนะเผื่อเราเดิน ไปเนี่ยเหยียบ อ่าอาจจะบาดเจ็บได้ง่ายนะครับผม เพราะว่า มันมีแต่ไผ่หนาม เหนื่อยไหม เหนื่อยเปล่า
โอ้โหเดินไม่รอเลย
โอ้เหนื่อยดิอาจารย์ดูดิเหงื่อแตกเลย
เหนื่อยจัง
นะ
เป็นไงเหนื่อยไหม
นานๆจะได้เดินป่าที ตอนนี้เนี่ยมาถึงยังที่พักนะครับผมระหว่างทางแล้วนะดูดิเหงื่อแตกเลยนะครับพี่ โอ้ไม่ไหวจริงๆเลยนะขนาดผมเดินป่าบ่อยขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดู
กัดร้อนมาก
ว่าเออ แฟนผมนี่จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเรามาสอบถามความรู้สึกกันดีกว่า
ครับเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับโอ้โห
เหนื่อยไหม
<laughs>
แทนกับน้องเชนเนี่ยไม่รอพี่เลย
สุดๆ
คือไม่ไหวกันเลยทีเดียว
พูดจะน่าสงสารเชียว
โอ้
นาน
เหนื่อยมาก
นานๆจะได้เดินทีเนาะ
เออนานๆจะได้เดินที อ่ะเดี๋ยวขอกินน้ำหน่อยนะ
เอาให้น้ำกันนะ
ไม่ไหวอะ
เอาเลยครับเอาเลยครับเต็มที่เลยครับตามสบายครับ
สุดยอดเลย
ดูท่าน่าจะ น่าจะเหนื่อยจริง
ไอ้ไอ้ นี่ก็พามาช่วงแบบเอ่อ ถึงเที่ยงด้วยมาถึงนี่ประมาณไปหนึ่งไปสองเองนะ
อืม
แดดกำลังร้อนเลยนะก็ยังดีนะที่ยังมีภูเขา ล้อมรอบไปด้วยแล้วก็มีต้นไม้นะแถบนี้ก็เหมือนว่ามันยังไม่แห้งแล้งนะ ก็ถือว่ายังโอเคดี
สงสัยต้องพาเขาป่าพลอยแล้วใช่ไหม
อ่าเหลือไกลไหมเนี่ย
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ละครับ
ไม่ไกลนะไม่หลอกกันนะ
แต่ว่าเดินแต่ว่าเดินอีกสักพักหนึ่ง
โอ้สักพักนี้น่ากลัวแล้วเนี่ย
<laughs>
มาเดินทางกันต่อดีกว่า ไหววันนี้ไป มีคลื่นคู่เนี่ยกะ นี่ก็
อันนี้น่าจะเป็นอันนี้อ้างชื่อว่าที่เบอร์ที่บัวอันนี้แหละครับ
อะไร
เขาจะโค่น
อ๋อไม่น่าใช่ใช่ไหม
อืม
อ่ะไป
ตีไม้ปักบักนะ
อืม
ดูอยู่หาหาดู
ดูตีไม้กากบาทเรากำลังหลงทางหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หลง
ไม่หลงใช่ไหม แต่ดูตรงนั้นก็คุ้นๆอยู่นะเหมือนว่าจะเป็นตรงนั้น ก็มีสิพูดไงแล้วนึกบะค่ะอ๋อสิพูเลยแต่มันยาหรอ
นี่จะเป็นยันบัตรไทย
อ๋อ
งอ
อืมสิพูแต่มันยาเลย ก็นะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราเดินไปถึง อ่าต้นไม้ที่ล้มลงมาขวางทางเนี่ยก็จะใกล้ถึงแล้วนะครับก็เดี๋ยว เราเดินอีกสักพักจะดูว่ามีต้นไม้ใหญ่ ล้มกลาง ทางหรือเปล่านะครับผม
เออได้คือแบบ
พี่ๆครับขณะนี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาถึงยังไอ้ต้นไม้ล้มแล้วนะครับก็ในบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีต้นนี้นะครับผมนี่แหละครับผม ก็ต้นไม้ล้มเนี่ยขวางทางนะและบอกว่าจะอยู่ทางขวามือใช่ไหม
อืม
แต่เอ้ยไม่ใช่อยู่ทางซ้ายมือ
ซ้ายมือ ซ้ายซ้ายมือ
ซ้ายมือนี่เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างหน้านะว่ามันมีหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีนี่ จากจุดที่เราเดินผ่านมามันจะมีต้นต้นต้นไทรต้นหนึ่งนะอยู่ทางซ้ายมือเหมือนกันนะจะอยู่ข้างหลังเรานะฮะถ้าเราเดินไปดูแล้วไม่มีนี่เราก็คงจะต้องย้อนกลับมานะ
ใช่
อ่าโอเคพี่วิเดี๋ยวลอง อ่าลองเดินเข้าไปดูอีกหน่อยหนึ่งไป
ครับ
ก็ พี่ครับตอนนี้เราก็เดินมา ได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมก็ถึงร่องห้วยนะฮะ ร่องห้วยที่นี่เนี่ยไม่มีน้ำแล้วนะครับผม ก็ผม กับน้องแทนเนี่ยก็คิดว่า เส้นทางข้างหน้าไม่น่าจะมีต้นทรายแล้วนะครับผม แสดงว่าเราน่าจะเดินเลยมาแล้วนะ
เลยมา อืม
หลายกิโลด้วยทีนี้ ผมว่าเราย้อนกลับไปดีไหม
อืม ต้องย้อนกลับไปแหละกัน
ครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะย้อนกลับไปดีกว่านะ ไม่ไหวไม่ไหว น่าจะหลงละ ขณะนี้นะครับเราทั้ง สามคนเนี่ยก็ เดินทาง ย้อน กลับมานะครับผม ขอบอกตรงๆเลยนะครับว่า ถ้าเกิดว่าไอ้จุดที่เราคาดคะเนว่าจะใช่เนี่ย มันไม่ใช่เนี่ยเราคงจะต้องหาที่พักใหม่แล้วนะครับ นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย พระอาทิตย์ก็เหมือนว่าจะตกดินไปแล้วนะครับผม
อาจารย์ อาจารย์อยู่ที่ยังเลย
อ่ะ
ใช่ต้นนู้นป่ะ
โอเค เออน่าจะใช่ตรงนั้นนะ
ใช่ป่ะ
นะ
ดูที่ต้นไทรต้นนู้นนะ
ใช่ใช่ คาดว่าน่าจะเป็นตรงนู้นนะอยู่เขาอีกด้านหนึ่งนะครับพี่พี่เดี๋ยวเราเดินไปดูนะดูอย่างนี้ดูใกล้ๆนะครับแต่เดินไปนี่โอ้โหไกลครับผม ไหนนะเมื่อกี้
นู่นเลยอาจารย์
เออ
ครับ
ฮะพี่เดี๋ยวผมซูมให้พี่ได้ดูนะ นี่ครับน่าจะเป็นต้นนั้นนะครับผม นะจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะของเขาลูกนี้นะครับ
นี่ผัด
ดูเหมือนว่าจะใกล้แบบนี้นะแต่พอเราเดินไปนี่ไกลครับผมใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ มา เดินต่อกันดีกว่าไหม ลุยสักพักหนึ่ง ตอนนี้น้องแทนก็ดูเข็มทิศนะ
ใช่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 
อ่า ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะพี่ดูดิ อ่าเราต้องได้ที่พักแล้วนะครับควรจะไปถึงแล้วนะ
อาจารย์ไม่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่เหรอตายละ โคตรเหนื่อย
แล้วบากีกินไม่พอหรอ
อืม
ตัดกลับไปทางนี้ได้ป่ะ
ได้ได้
น่าจะได้นะ
ได้ แต่ขี้เกียจเดินละ
อาจารย์ อาจารย์ลองขึ้นอาจารย์
โอ้ ฮะ
ลองขึ้นไปข้างบน
ไม่ไหว หลงทาง มาผิดทาง เอามันก็เป็นต้นทรายที่ใหญ่อยู่นะ
โอ้ใหญ่มาก
เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะ โอ้ มาเอ้ยต้นนี้ก็ไม่ใช่
เดินคนเดียว
ท้อยังไงฉัน ท้อมาก
เนี่ยที่มาข่าวชันมากเลย
ดูอยู่อ๋อคือขวดตะงูป่า
นกนกนก
พี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ย เราก็ได้มาถึงยังต้นสายนะครับผมเพียงแต่ว่า มันไม่ใช่ต้นนี้นะครับ ผมคาดว่าเออ
ไม่ใช่ต้นนี้
ต้องเดินทางอีกแล้วนะครับคือต้องเดินย้อนกลับไปนะครับผม ฮะเสียงอะไรอ๋อเสียงไก่ป่าณขณะนี้เนี่ยเราเจอต้นสายที่เรากำลังตามหาแล้วนะครับผม ก็เดินมาเนี่ยลงทางมาตลอดทั้งวันเลยนะ ตอนนี้ก็ตกเย็นมาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ข้างบนนู้นเลย มา เดี๋ยวเราขึ้นไปดูดีกว่าว่า เออ เป็นอย่างไรบ้างนะ อือหือ คือต้องปีนเขาขึ้นไปนะ อุ้ยอะไรติดข้างหลังมันเนี่ย โอ้ เออ
เป็นไงบ้าง
โอ้โหไอคนที่ ไอคนที่คุยกับ เอ่อ คนมาทำเนี่ยนะ หาไม่เจอครับคนที่ไม่ได้คุยต้อง ต้องมาตามหาให้โอ้โห ร้อนกันเลยทีเดียวแบบนี้ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยชิบหาย
ขึ้นมาก่อนจัน
เออ
ขึ้นมานั่งพักก่อน
ไม่ไหวละ
เออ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 
เอาน้ำ
ไม่ไหวก็ต้องไหวนะอาจารย์
ร้อนร้อนร้อน ร้อนมาก อ้าวเป็นไงมั่ง
ประสบการณ์ชีวิต
ดูท่าดูดิ
เป็นไงบ้างครับพี่เชน
โอ้โหพี่เชนน่าจะร้อนน่าดูเลยนะ <laughs> ดูจากเหงื่อแล้วน่าจะโซกเลย ไม่ได้เดินป่านานก็แบบนี้แล้วนะ
อืม
ตอนนี้ ไม่ไหวครับผม ไม่ไหวแล้วจริงๆ โอ้ พาหลงนี่แหละโห แล้วปีนเขาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยต้นทรายแถวนี้ก็เยอะด้วย ไม่ไหวไม่ไหว อะไรกินน้ำกันไม่ไหว จริงๆไม่ได้อันนี้คือไม่ใช่คอนเทนต์นะ เออคอนเทนต์แบบนี้ก็ไม่ชอบด้วยนะ อืม
อาจารย์
ไม่ไหวไม่ไหว โคตรร้อนเลย
อืมใช่เหนื่อยด้วยร้อนด้วยเพลียด้วยไม่ไหวแล้ว วันหลังก็สื่อสารกันดี
เรายืนเราข้ออีกเส โอ้ เออเดี๋ยวต่อไปก็จุดไฟพี่ใหญ่เนี่ยนะ เออเขาหิว
ได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ครับผม
ได้เลยครับ ไม่ไหวจริงๆ รู้สึกหิวข้าวแล้ว เหมือนจะเป็นไข้ด้วยโอ้โห เมื่อตะกี้เนี่ยนะก็ แทนเนี่ยตกบันไดนะ แทนที่ตกบันไดนะครับผมเออคือเขากะจะเล่นเอ่อคอนเทนต์นะครับผมแต่สมจริงไปหน่อยนะดูจากลักษณะฝ่ามือครับผม นะอันนี้ไม่ใช่อะไรครับผมคือคือมันมันไป
ได้แผล
ไปทำมาก่อนแล้วนะครับก็เลยได้แผลมาก่อนแล้วตกเมื่อกี้ก็เป็นคอนเทนต์เฉยๆนะครับผม อ่ะ
ชอบอะเขาชอบ ตลก เห็นเป็นเรื่องตลกครับ
ครับก็ <laughs> เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวจะให้แทนนะครับทำอ่าก่อไฟนะครับผม โอ้ย เหนื่อยวิ่งไปเองนี่ไม่ไหวอ่ะ เจ็บยังไม่หาย
อืมการคิดเอง มันเป็นคอนเทนต์
ไอ้ ถ้าใครแล้วแล้ว เจ้าก็ชื่อเล็กเลยมา ก็จะก้มลงดูก้มลงแล้วเดินสอบเข้าไป
อืม มันเป็นคอนเทนต์
คอนเทนต์
จริง
เข้าไปดิ
โหจานเอาใช้มือจับเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจานเฮ้ย เอาดีๆนะ
เดี๋ยวดิ
จะเอาอีกแล้วเหรอ เพิ่งได้แผลเพิ่งได้แผลวันนี้จะเอาอีกแล้วนะ ไม่ไหวนะจานแบบเนี้ย
เป็นเสร็จแล้วแป๊บเดียว อ่ะมากินข้าว
เรามากินข้าวกันดีกว่านะครับก็กับข้าวของเราวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมก็จะมีมาม่าต้มแล้วก็ข้าวผัดตามด้วยกุนเชียงแล้วก็ปลาทูทอดนะครับตามด้วยไข่เจียวมีแค่นี้ครับพี่ๆครับผม อ่ะมาเรามากินข้าวกันดีกว่า
ยาวแบบนี้ ข้าวผัด
นี่กุนเชียงเนี่ย ทุกวันนี้ก็เบ๊จะมากๆเลยนะ
ครับขณะนี้เราทั้งสองคนเนี่ยก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคก็ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะนอนพักนั่งพักกันต่อนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยตกเย็นแล้วนะครับก็บรรยากาศเริ่มที่จะหนาวกันเลยทีเดียวก็เราก็มีไฟตลอดนะครับผมก็คิดว่าในค่ำคืนนี้ไม่น่าจะเย็นเกินไปนะก็น่าจะอบอุ่นพอปกตินะครับผมตอนนี้เนี่ยพระจันทร์ก็ขึ้นมาแบบสว่างกันเลยทีเดียวนะพี่นะ อืมโอเคเดี๋ยวเราก็หามุมนอนกัน อ่าดีๆสักมุมหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าจะผูกเปลได้หรือเปล่าคิดว่าผูกเปลได้ปะ
ไม่ไม่น่าจะได้อาจารย์
ไม่น่าจะได้
ไม่มีที่ผูกเปลนะ
อือหือก็ มีไม่มีเนี่ยผมต้องหาให้ได้นะครับผมเพราะว่า ผมชอบนอนในเปลซะมากกว่านะ ขณะนี้เนี่ยก็ดึกแล้วนะครับผม เราเนี่ยได้นั่งคุยกันพักใหญ่ๆเลยนะครับพี่ๆตอนนี้ไฟของเราเนี่ยก็ดับไปแล้วนะครับผม ก็ยังเหลือแต่ไฟเอ่อ power bank นะครับผมที่เราใช้ อยู่นะครับ ก็ตกกลางคืนเนี่ยนะพี่ๆก็หนาวมากๆเลยนะครับผม นะบรรยากาศ เริ่มที่จะเย็นกันเลยทีเดียว อ่าก็ก็ดีครับผมก็เหมือนเปิดแอร์ธรรมชาตินะครับผม ข้างบนนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะ นอนกันหลายๆคนได้นะครับก็จะมีบางส่วนที่ต้องลงไปนอนผูกเปลข้างล่างเนี่ยแต่ก็ใกล้ๆกันนั่นแหละครับผม อ่ะก็ ยังไงก็เจอกัน พรุ่งนี้เช้านะครับผม บ๊ายบายครับ อ๋อพี่ๆครับผมในค่ำคืนนี้เนี่ย คือผมเนี่ยนอนแล้วผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ อยู่ข้างใต้เนี่ยดู ไหนอยู่ไหน
อาจารย์ก็ทำเป็นตื่นเต้นไปได้
อ่าตื่นเต้นนะผม นะ
ข้างล่างซูมลงไปดิ
อ๋อ
ตัวเดียว
นี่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 พี่พี่ผมซูมให้พี่ได้ชมกันนะ มันคือตัวนี้นี่เองไหน นี่เจ้าหนูน้อยนะครับผม เนี่ยอยู่ใน พงต้นไทรใหญ่เลยนะครับอยู่ข้างในนี่เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ อือ ทำให้ น้องแทนนี่ตกใจเลยนะครับ <laughs> ถึงกับต้องตื่นมาพะวงเลยทีเดียว
ดูเรื่อง
ก็นั่นแหละครับผมเราก็ตื่นขึ้นมาตอนดึกๆนะฮะ เมื่อกี้นะครับก็ได้ยินเสียง เอ่อกอกแกกอยู่ในพงไม้นะครับผม ก็ที่ไหนได้ก็เป็นหนูนะครับ ดีครับที่เป็นหนูแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นนี่ก็อันตรายนะครับผม ไม่มีอะไรครับโอเคเดี๋ยวนอนต่อกันนะครับพี่ๆเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ
เรียกกล้องวะ
ก็พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยเราก็ตื่นมาแต่เช้าเลยนะครับผม เมื่อคืนเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลยนะครับผมใช่ป่ะ
โห
อืม
หนาวหนาวครับ
อ่าฮะ
เย็นหลังมากเมื่อคืน
เมื่อคืนหนาวไหม
หนาวครับ
หนาวครับ
อืม โอเค ก็หนาวเหมือนกันนะครับผมนานๆจะได้มาทีนะ ก็เดี๋ยวเช้านี้เราก็จะเดินทางกลับนะครับผม อ่า พี่ๆคนไหนที่รับชมคลิปของผมคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกเลยนะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการ ที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็ยังไงเจอกัน อี พี หน้าครับ บ๊ายบายครับ อ๋อ